เขียวทองขจี ก่อเกิดไมตรีสามัคคีมัน สถานเรียนเกษตรนั้น
การเรียนดนตรีนะครับ ผมอยู่ในแวดวงของครอบครัวนักดนตรี คุณพ่อเป็นต้าโผ นะครับ คุณตาก็เป็นหัวหน้าวงพิพาทมอญ ในวัยเด็กเรียกว่าวัยเยาว์ดีกว่าวัย3 ขวบ ผมยังเรียนดนตรีไม่ได้หรอก แต่ว่าติดตามบิดาไป การที่ติดตามบิดาไป บรรเลงต่างๆ แล้วก็ไปในวงของบิดาที่รับงานด้วยทำให้เราคุ้นเคยกับจังหวะดนตรี พอคุ้นเคยมากๆก็ถูกสอนให้ตี อันแรกคือโหม่ง ตีโหม่งเขาบอกให้ตีอย่างไรอ่ะก็ตีตามกรับตีให้พร้อมกับกรับเพื่อนรุ่นพี่ๆที่เขาตีอยู่ก็ตีตามเขาไป บางครั้งก็ถูกเขาหลอกบ้างให้สนุกสนานในแวดวงดนตรี จังหวะก็ยังไม่แข็งเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็ได้ไปอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งเราก็ซึมซับเกี่ยวกับเรื่องดนตรี ไม่ว่าประเภทว่าพวกจังหวะบ้าง ได้ยินเสียงเพลง ที่เขาตีเรื่อง เป็นเพลงโหมโรง เป็นเพลงเถา แต่ก็ไม่ได้ต่อไม่ได้เรียนนะ ความคุ้นเคย ประสบการณ์จาก อายุประมาณสัก3 ขวบถึง8 ขวบเนี่ย ก็พอจะรู้จังหวะแล้วว่าจังหวะช้าเป็นอย่างไร จังหวะเร็วเป็นอย่างไร กลองเขาตีอย่างไร ฆ้องเขาตีอย่างไร แต่เรายังไม่ได้เรียนเป็นทางการ เมื่ออายุประมาณ8 ขวบ บิดาก็ให้เริ่มเรียนฆ้องวงใหญ่ โดยเพลงแรกก็ตามประเพณีของนักดนตรีอาชีพก็จะเพลงสาธุการ แต่นี้สิ่งที่เราได้ซึมซับไว้ตั้งแต่วัยเยาว์นะได้ซึมไม่เยอะและจำได้ อันนี้การต่อมันก็จะเร็วขึ้น ต่อเพลง วรรคหนึ่งก็ตีได้ เพราะว่าเราเคยได้ยินเสมอๆ เวลาไปงานเขาตีโหมโรงเขาตีสาธุการเราได้ยินเสมอๆ เพราะนั้นการต่อเพลงของผมก็จะเร็ว แล้วก็จำได้แม่น เพราะมันชิน ต่อมาก็เรียนเพลงต่างๆ ประเภทเพลงที่ใช้ในการประกอบอาชีพ วงที่ไปเล่นนะเป็นวงที่ไปเล่นงานบวชบ้าง งานศพบ้าง เพลงเหล่านั้น ก็จะถูกถ่ายทอดมา คนที่ถ่ายทอดก็คือบิดา หรือพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน แล้วก็เป็นนักดนตรีต่างวง ที่เขา ไปประจำอยู่ในวงก็ถ่ายทอดเพลงเพราะว่านักดนตรีอาชีพน่ะยังไงก็ต้องไปเล่นรวมกันก็ต้องให้เพลงต่อกันนะครับ เริ่มตั้งแต่เพลงโหมโรงโหมโรงเย็นไปเรื่อยๆเพลงประเภทเพลงพิธีการเช่นลงสงฆ์นะครับเพราะมันต้องใช้เกี่ยวกับการบวช เสร็จแล้วก็เรียนเพลงเรื่อง เพลงเถาที่ใช้ ในการบรรเลงต่อมาก็มีเพลงประเภทการแสดงซึ่งวงอาชีพสมัยนั้นนะต้อง ปี่พาทย์เหล่านั้นต้องรับเขาเรียกว่ารับลิเกได้ ลิเกในเจ้าภาพก็จะหาเฉพาะผู้แสดงลิเกแต่ปี่พาทย์เนี่ยก็เอาใช้วงที่มาบรรเลงในงานบวชนั่นแหละ ไปบรรเลงรับปี่พาทย์ เราจะต้องเรียนเพลงพวกที่ลิเกเขาร้องประเภทเพลงอัตราสองชั้นหัวลำโพงหงทอง ในยุคนั้นนะครับน้ำลอดใต้ทรายเดือนหงายกลางป่าฟ้าคะนอง เหล่านี้จะตกถูกสอนให้บันทึกให้ตีไว้เพื่อจะได้ไว้รับร้องพวกลิเกได้ หลังจากนั้นแล้วเราก็เรียนเพลงประเภทเพลงงานศพบ้างนะครับเพราะว่ามันก็คู่กันไป ปี่พาทย์อาชีพมันรับทั้งงานมงคลงานอวมงคล งานการแสดง การแสดงส่วนใหญ่ก็เป็นพวกลิเก หรือไม่ก็ละคร แต่ว่าพวกโขนนี่คงไม่ได้เรียนเพราะว่ามันใช้เพลงหน้าพาทย์ชั้นสูงครับ ก็เรียนเพลงพวก การแสดง แล้วก็พิธีกรรมในงานศพงานบวชเหล่านี้ หลังจากนั้นอยู่มาใช้ชีวิตอยู่มาจนท่านเจริญวัยไปเรื่อยๆเป็นวัยหนุ่มก็เป็นนักดนตรีที่ว่า มีความชำนาญในเรื่องเพลงนะครับมีความรู้มีความจำแม่นยำก็เป็นนักดนตรีที่ว่า คนอื่นก็จะมาเชิญไป เล่นประจำวงเขาบ้างวงเราบ้างเพราะว่านักดนตรีเหล่านั้นจะต้องพึ่งพาอาศัยกัน เมื่อเขามาขอแรงเราให้เราไปช่วยเราก็ต้องไปประเดี๋ยวเรามีงานเราก็ต้องเชิญเขามามันเป็นอัธยาศัยร่วมกันระหว่างนักดนตรีอาชีพ อยู่มาวันหนึ่ง พี่ชายก็มาชวนว่าให้ ไปฝากตัวเป็นศิษย์ครู ครูมีชื่อเสียงพอเอ่ยแค่เอ่ยชื่อครูเพราะนะผมก็ไม่อยากไปแล้ว เพราะว่าเรามันเป็นนักดนตรีที่ว่ายังไม่ชำนาญการ การเรียนดนตรีก็ยังไม่ถูกต้องนัก เป็นนักดนตรีแบบว่าบ้านนอก ตีไปเรื่อยไม่รู้จัก หน้าที่ของเครื่องดนตรีแต่ละอย่างเนี่ย มันจะต้องใช้เทคนิคอย่างไรถึงจะถูกต้อง เพราะเอ่ยชื่อครูก็ไม่กล้าแต่พี่ชายก็คะยั้นคะยอบอกไปเถอะหน้าครูท่านไม่ว่าอะไร หลังจากนั้นผมก็ ตัดใจว่าเอ้าเมื่อเราเดินมาทางมานักดนตรีแล้ว เราต้องไปหาความรู้เพิ่มเติม ก็มีโอกาสได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของครู บุญยงเกตคงและครูบุญยังเกตคงนะครับ วันแรกที่เข้าไปฝากตัว เราก็มีความประหม่า มากกว่าตื่นเต้นนะครับยังไงก็ พยายามจะข่มตัวเองว่า เราเป็นปี่พาทย์บ้านนอกนะครูเขาคงจะรำคาญ มือไม้เราก็ไม่ถูกต้อง ปรากฏว่า มันไม่เป็นตามที่เราคิด ท่านมีเมตตามาก ท่านพูดจนเราเนี่ยหาย ตื่นเต้นว่า มาช่วยกันไม่มีใครเก่งมาก่อนหรอกนะทุกคนก็ มีความรู้ความสามารถ เพียงเท่านั้นแต่เรามาเพิ่มเติมได้ สิ่งนี้ทำให้ผมเกิดความกล้าที่จะเข้าหาครู นะครับ เมื่อได้มีโอกาสได้ฝากตัวเป็นศิษย์ท่านก็ได้เริ่มเรียนเพลงมากขึ้น เพลงที่เรียนก็เป็นเพลงประกอบ พิธีกรรมบ้าง นะครับเป็นเพลงที่ใช้ในพิธีการที่เกี่ยวกับพิธีไหว้ครู ผู้ครูเป็นผู้มีความชำนาญเรื่องนี้มากก็ได้รับการถ่ายทอด และมีโอกาส ครูเมตตาให้เป็นนักดนตรีประจำวงของท่าน เป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากว่า ความเป็นนักดนตรีบ้านนอกเรามีโอกาสได้ไปรับใช้ครูนะครับก็หลังจากนั้นมาก็มีโอกาสได้เรียนเพลงกับครูมากขึ้นมากขึ้น แทบจะ ทุกประเภทเพลงนะครับเพลงเถาเพลงเรื่องเพลงจริงมาทั้งสูงสุดเพลงหน้าพาทย์ ในขณะนั้น ก็เลยรู้จัก ศิษย์ของคุณครูอีกหลายหลายท่านนะที่เป็นรุ่นพี่และเป็นรุ่นครูทุกวันนี้ ขออนุญาตเอ่ยนามท่านเทพธรรมโทสนอวงศ์สุนทร ครูอุทัยแก้วละเอียดครูสุรินทร์สองทองครูจยะทางมีศรีครูสกลแอ้วเอี่ยมครูประยงกิจนิเทศ แม้ทั้ง คนปีคืออะไรครูสะอิ่งนะครับ ครูเรืองเดชพุ่มสวัยครูสมชายดุริยปานีต ครูเหล่านี้เป็นคนที่มี ความรู้ความสามารถระดับแนวหน้าถึงเป็นศิษย์ของครูบุญยงเป็นรุ่นพี่ผมได้มีโอกาสได้สัมผัสท่านนะครับได้ไปบรรเลงในวงครูก็ได้รู้จักมักคุ้นก็ได้รับความเมตตาถ่ายทอดความรู้ให้อีก ทุกคนมีขีดความสามารถต่างๆกันไป การเรียนดนตรีในวงการศึกษา นะครับ ทุกสถานที่ มีจุดประสงค์ ก็อยากให้นักศึกษาที่จบไปเนี่ย เป้าหมายก็คือการไปเป็นครูดนตรีหรือเป็นศิลปิน การเรียน ต้องทุ่มเทมากขึ้นนะครับ ต้องรอบรู้ในเครื่องดนตรีนั้นๆ เครื่องเอกของแต่ละคนที่ทุกคนเรียนนะครับ ต้องเรียนรู้ ให้รู้จริง เสร็จแล้ว เราต้องมีความรอบรู้ในเรื่องทฤษฎีของเครื่องดนตรีนั้นด้วย เพราะเมื่อเราจบไปแล้วเราจะต้องไปสอน ในระหว่างที่เราอยู่ที่สถานการศึกษานะ เราควรพยายาม ศึกษาให้มาก ครูที่มาสอนมีความรู้หลายๆท่านนะครับ ใช้เวลาว่างขนาดเราเรียนเครื่องเอกชนิดหนึ่ง เราอยากรู้เครื่องดนตรีอื่นๆก็ควรไปเรียนถามท่าน ท่านจะได้ให้ความรู้เรา ถ้าเราเรียนเครื่องเอก อย่างเดียว เราอาจจะไม่มีเวลาไปศึกษาเครื่องดนตรีอื่นๆเราก็จะรอบรู้ เท่าคนอื่นไม่ได้ อย่างเช่นว่าวงการอาชีพ ถึงแม้จะเรียนเครื่องเอกอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีความรอบรู้เครื่องดนตรีที่เกี่ยวข้อง เมื่อเราเรียนดนตรีเรื่อง เราเรียนเกี่ยวเครื่องเอกสายปี่พาทย์ จะเป็นเครื่องดนตรีอื่นใดก็แล้วแต่นะครับต้องมีความรอบรู้ วงปี่พาทย์ว่าแต่ละอย่าง มีการบรรเลงรวมวงอย่างไร ถ้าเป็นเครื่องเดี่ยว เราก็ต้องรู้ว่าเครื่องดนตรีนั้นมีเอกลักษณ์ อะไรบ้าง พยายามเรียนให้มากสุดนะครับผมว่าในเวลา4 ปีเนี้ย ตามมหาลัยต่างๆก็มีวิชาอื่นเข้ามาสอดแทรกด้วยเพราะว่าเราจบดนตรีไปก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้เป็นครู เพราะว่ามีสถาบันเยอะแยะที่สอนนะครับมีนักศึกษาหลายคนที่จบมาโรงเรียนที่จะสอนมีไม่มากนัก เมื่อเราไปสมัครสอบ คนที่จะถูกเลือกคือคนที่มีความรู้ในเชิงปฏิบัติและทฤษฎี เพราะฉะนั้น <coughs> เมื่อเราอยู่ที่นี่ ควรจะฝึกฝนตัวให้มากขึ้นในเรื่องทักษะเครื่องดนตรีเอก และก็หาความรู้ ไม่ใช่แค่ความรู้อย่างเดียวต้องเป็นความรอบรู้เกี่ยวกับดนตรี เพื่อจะไปเป็นครูในอนาคตให้ได้นะครับ อนาคต อยู่ใกล้ แต่ก็ไม่ได้ง่าย คนที่เก่งที่เขาเป็นครูมาก่อน เขาก็เรียนอย่างเรา แต่ว่าเขามีความพยายาม มากนะครับ ขอให้ตั้งใจ ศึกษาค้นคว้าเอาความรู้นี้ไว้ในขณะที่เราอยู่ที่นี่ ถ้าเราออกไปแล้ว เราจะหาโอกาสที่จะศึกษาได้ยาก พอเรามีโอกาส คนสอนก็อาจจะไม่ได้อยู่สอนแล้ว ขอให้ประสบความสำเร็จ